มาเลือกปลานะครับ นะครับผมให้น้ำเดือดเปื่อยสักนิดเดี๋ยวเรา ก็มาโขลกนะครับผม ขออนุญาตโขลกเครื่องกันด้วยตีนไก่ต้มไว้เกือบเปื่อยนะครับผมต้มไปเรื่อยๆนะครับผม ใช้แบบไม้ฟืนแบบมันใหญ่เลยนะครับผม โอ้ยแซ่บพี่น้องเลย ทักทายกล้องนะ
สวัสดีคร
คัรับผม
บขอบคุณนะครับสำหรับขนมจีนวันนี้
ครับ
อร่อยมากครับ
อันนี้ทำ
เยี่ยมเยี่ยม
แซ่บทุกเราพี่น้องไหม สวัสดีครับผมกินเที่ยวตามสุดใจนะครับผม อันนี้ก็มารังสรรค์เมนูว่าจะทำขนมจีนนะครับขนมจีนแจกนะครับผมวันนี้ นี่ก็มาดูปลานะครับผม แจกคนในซอยนะครับผม ก็ถ่ายทำคลิปนะครับ เดี๋ยวมาดูปลาสวยๆก่อนนะครับผม นี่ครับปลาสวยๆนะครับ
ต้องวันไหนนะ
ปลาเป่าลัง จำชื่อตลาดไม่ได้ตลาดอะไรก็ไม่รู้
ตลาดกระทู กระทู้ใหม่จ้าก ระทู้ใหม่
ตลาดสดกระทู้ใหม่นะครับผม
กระทู้ใหม่
ของก็เยอะนะครับใช้ได้ครับนี่มาดูกะทินะครับผม
กิโลเท่าไหร่คะ โลเจ็ดสิบบาทค่ะ ทำอ่าขนมจีนทำน้ำยา
อะไร
ตังตังกรุงเทพ
ทำน้ำยากะทิ สามกิโล
นี่ครับเป็นร้านเครื่องแกงนะครับผม
เครื่องแกงกะทิอันไหนคะ
เอาถุงครึ่งโลไป
พี่เอาแบบไหนคะครึ่งโลห้าสิบบาท
ครึ่งกิโลครึ่งกิโล
กะปิ พี่แกงแล้วน้ำพริกนะคะ
ครับกะทิ กะทิ
เอาแบบแกงได้น้ำพริกได้
ยา
กะทิเครื่องแกงนะครับผม
ค่ะเอาเท่าไหร่คะ ยี่สิบค่ะ
พอไหม
นี่นะ
เอ่อ
มีใหญ่กว่านี้ไหม
ครึ่งโลครึ่งโล
กำลังสั่งกะทินะครับผม น้ำยากะทินะครับ นี่ครับขนมจีนนะครับผม
อะไรไหม
ดูปลาทูนะครับผม
มา โอเคมา
หกห้าจ้ะ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ไป ขอบคุณค่ะ
นอนน ลูกชิ้นลูกชิ้น ลูกชิ้นถั่วงอก
ลูกชิ้นถั่วงอก
เป็นถั่วงอก
อันนี้คืออะไร
นั่นแหละสี่สิบบาทถั่วงอก
ถั่วงอกมีมีเยอะกว่านี้ไหมเอาอันนี้ทุ่งเขาเลย
ห้าบาท
เอาเอาใหญ่กว่านี้อีกมั้ย
เอาไปสองถุงเลย
อ๋อไม่มีเรามีแค่นี้
อืมไปหมดเลย
หมดแล้ว
ไปเลย
แค่นี้ค่ะ
แค่นี้นะ ห้าสิบบาท ช่วยไปหมดเลย จะไม่พอนะ เดี๋ยวนะก็เหลือครึ่งแล้วไหม
ราคาเท่ากันเนอะ
ราคาราคา
เท่าไหร่คะ
สิบสอง
เป็นลูกชิ้นนะครับผม
เอาไว้อย่าง
เป็นรอยขนมจีนตกแต่งนะครับ ดูผักนะครับผม ผักสวยๆนะครับ หอมผักชี ผักอีตูมานะเหรอ
อะไรคะ
ผักอีตูอ๋อมันทึ่งบ่ล่ะ
อีตูทั้งเทิงจักมัด
มัดใหญ่บ่เหรอ
บ่ปันใดพี่ สิบบาท
ครับเอาเอามาสองมัดก็ได้
อีตูสองมัด ยังอีกบ่คะ
แล้วผักมัน กะหล่ำปีใบไหนแล้วก็อะไรอีกแล้วผักก็คิดไม่ออกหรอกแค่นี้ เนี่ยพริกใหญ่
อ่าพริกใหญ่แล้วก็พริกแห้งด้วย
พริกแห้งแบ่งเหรอ
เนี่ยเนี่ยถุงเอาเอาถุงเล็กนี่ก็ได้
ถุงเล็กนี้นะ
อ่าถุงเล็ก
แล้วก็อะไรเพิ่มไหมพี่
กระเทียมกิโลกี่บาทกระเทียม
ฮะ
กระเทียมกิโลกี่บาทนะครับ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบ
เอาไหมเอากิโลนึงไหมหรือว่าไง กิโลมันก็คุ้มกว่า
อยู่ที่บ้านมีมีอยู่มั้ย
ไม่มีหมด
ไม่มีเหรอ
เราใช้ไหมล่ะ
ก็ไม่ค่อยเน้นเพราะว่า
เออเพราะว่าทำน้ำนั้นไม่ทำไม่ใช้เคนไม่เล่นลูกไม่เล่นไปครบแล้วยัง
อ่าไม่
โอ้ลืมไปเอากะทิไปเอากะทิก่อนนะลืมนะ ได้แล้วกะทิ
สั่งกะทินะครับผม ของเต็มหลังรถเลยนะครับ ครับผม ก็กลับมาจากตลาดครับทีนี้ก็มาเตรียมของนะครับผมนี่เป็นของที่เตรียมไว้แล้วนะครับ นี่ก็มีตะไคร้นะครับผม อันนี้ก็เป็นกระชาย นี่ก็เป็นหัวแล้วก็อันนี้ข่าอ่อนนะครับผม อันนี้เครื่องพวกนี้เดี๋ยวเราก็มาใส่อีกทีนึงนะครับ อันนี้เป็นพริกหัวใหญ่นะครับผมเพิ่มสีสันนะครับตัวนี้แล้วก็ อันนี้เป็นหอมครับผมนี่กระเทียม นี่กับพริกแห้งครับผม แล้วเราจะเอามาต้มนะครับผม มาพี่น้องอันนี้ ใส่หม้อไว้แล้วครับ ต้มให้เปื่อยแล้วก็สิเอาไปโขลกด้วยครับ เราเร่งพริกก่อน เผ็ดบ่เนาะพริกนี่เนาะ ใส่ไปก่อนครับผม ตามด้วยเครื่องพวกนี้ครับผม ต้มให้มันเปื่อยครับพี่น้องเลย มันเปื่อยสักหน่อยเขาเอามาโขลกวะเนี่ย โขลกใส่กับปลาด้วยครับ เฮ็ดไอ้ตำป่น ป่นเฮ็ดไอ้เครื่องน้ำยาขนมจีนครับผม อันนี้เป็นหัวนะครับหัวหัวกระชาย อันนี้ก็ต้มนานนะเพราะว่าเราต้องไปโขลกนะครับผม ใส่เข้าไปเลยครับ อันนี้หัวหอมกระเทียมครับผมต้มทีเดียวเลย โอเคเรียบร้อยเร่งทีนี้ก็มาเร่งไฟนะครับผมเร่งไฟให้น้ำเดือด เปื่อย นี่ครับต้มไปสักพักนะครับผมให้น้ำเดือดเปื่อยสักนิดเดี๋ยวเรา ก็มาโขลกนะครับผม ใส่โขกโขกพี่น้องไง นี่ครับมีกระชายยังให้มันเปื่อยก่อน ครับผมได้ที่แล้วครับ เปื่อยนี่พริกยุ่ยแล้วครับผม นี่ตักขึ้นไปโขกนะครับผม เอาไปโขกพี่น้องเลย ขัดก่อนขัดก่อน ไปโขกใส่โขกครับ ตำให้มันปนให้มันแหลก น้ำนี่ก็ใส่ได้พี่น้องเด้อ บ่ได้เทถิ่มนะครับ น้ำมันมันสีหอมเครื่อง กล้องเป็น นี่นะครับผมเดี๋ยวมาโขกนะครับ คัดตัวที่ว่าเราคิดว่าแข็งๆนะครับผม เราจะมาโขกก่อนนะครับ
อืม โคตรเยอะ
นี่ครับหัวกระชายนี่แข็งครับผมเราต้องมาโขกก่อน หัวกระชายกับ หัวข่านะครับผม ข่าตะไคร้นี่เราต้องเอามาโขกก่อนเพราะมันแข็ง เดี๋ยวพริกเดี๋ยวเราค่อยโขกทีหลังนะครับผม ครับผมเราคัดที่ว่าแข็งๆก่อนนะครับผม แล้วเรามาโขกก่อนนะครับผม ขออนุญาตโขกเครื่องกันเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยเครื่องเขาก็มีนี่ครับพวกสมุนไพรทั้งนั้นแหละ ครับผมนี่โขกแล้วนะครับผม นี่เราก็มาใส่เลยครับ ต้มตีนไก่ครับเนี่ย ตีนไก่ต้มไว้เกือบเปื่อยแล้วครับผมต้มไปเรื่อยๆนะครับผม ใช้แบบไม้ฟืนแบบบ้านๆนะครับผม ยาขนมจีนแกงป่าครับ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย หมอใหญ่หมอใหญ่
น้ำจีนเดียว มีน้ำยาด้วย
เคล็ดลับความอร่อยครับผมน้ำล้างครก ทำเหมือนกัน
เดี๋ยวเขาไม่กลุ่มในหม้อนะเดี๋ยว
นี่ครับขนมจีนหม้อใหญ่เลยนะครับผม โอ้ยแซ่บพี่น้องเลย นี่ครับแบ่งให้ เอฟ ซี นะครับผม
ครับผม
วันนี้ก็
ขอบคุณมากครับผม
ทำกินกันนะครับผม
ครับ นี่ครับ
ครับทำกินแบบคนในซอยครับผม
ครับผมคนคนท้ายซอย
ครับผมมิตรภาพเล็กๆน้อยๆนะครับผม
ครับผม
ให้กับ เอฟ ซี
ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
พอหรือเปล่าครับ
พอครับพอครับผม
พอนะ
เหลือเหลือแล้วครับ
ครับครับครับ
ครอบครัวกินได้ทั้งครอบครัวครับสี่คน
ครับผม
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับผม
ครับครับครับ
ขอบคุณนะครับ
เอาเลยเอาเลย
กินตีนวันนี้กินตีน เสบเสบ
ไปได้ก็ได้
ฮะ อากาศก็เริ่มครึ้มนะครับผม เหมือนฝนนะครับที่ภูเก็ตนะครับผมเหมือนฝนจะตั้งเขานะครับ
รู้ไหม
นี่กรมกรมอุตุนะครับรู้สึกว่าคันยิบยิบนะครับผม เอาเลยเอาวักวักวักเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรคงไม่โดนแบนหรอก
เดี๋ยวไปถึง
หยาบคายมากเลยเซนเซอร์วันนี้
วาดวาดวิวนิดนึงนะครับผม
คนที่โสด
นี่น้องเขาก็จะทำ YouTube เหมือนกันนะครับผม
ครับจะฝากหน่อยไว้ใน
อ่า
มันไม่ไม่ได้บุคลิกอ่ะไอ้ดูบุคลิกอีกแบบนึงเลย
เออก็ฝากไว้
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
อ่ากระซิบกระซิบกระซิบ
ฝากหน่อยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอา
นี่ก็ เอฟ ซี คนเหนือครับผม
อ๋อ
คนเชียงราย
ไม่ได้มากับเราเมื่อกี้เนาะ กลุ่ม
เออแซ่บว่ะผักกุม
ผักกุมนะ
ครับ
กัดดองดอง
เออส้มๆเปรี้ยวๆล้ำแท้อะ
ข้าวไม่ตักในนู่นนะ เห็นไหมหมดแล้ว
แต่เลย
คักผสมผักเซียนเนี่ย เอาทัก ทักทายกล้องนะ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับสำหรับขนมจีนวันนี้
ครับผม ครับ
อร่อยมากครับ
อันนี้ทำกินแบบบ้านๆนะครับผม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม บ้านๆครับ
แจกเพื่อนบ้านนะครับ กินกันพี่น้องนะกินแซ่บๆครับ
โอ้ยขอบคุณหลายๆนะครับ
โอ้ยขนมจีนกับสิเบิร์ดตัวน่ะพ่อป่ะเนาะ
ขนมจีน
กำลังกำลังกำลังไปซื้ออยู่
เออขนมจีนเหมือนเดี๋ยวผมเฝ้ายิบเฝ้าไปก็ได้ครับ
ครับครับ
ของเสียบนะ
ไม่ต้องเฝ้าแลนก็ได้หรอก
ผมไป
นี่ครับขนมจีน นี่รอบ รอบสองเพิ่ม เพิ่มเป็นสิบสิบกว่าโลนะครับผมไม่ไม่แน่ใจว่ากี่โล นี่ครับหมดหมดหม้อนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็กินกันอย่างสนุกสนานนะครับผมผักอะไรก็ เหลือไม่มากครับผม บรรยากาศก็ครึ้มตอนตอนแรกครึ้ม แต่ว่าตอนนี้คือฝนตก ตกแล้วก็หยุดแล้วนะครับผมก็โชคดีที่ยังหยุด นี่ครับอีกหม้อ หม้อที่ระเดงนี่ก็หมดครับผม เบิดเกี่ยงพี่น้องเอ้ยเกี่ยง ตอนแรกคิดว่ามันสิบแม่เหลือ เพราะว่าคนกับหลายครับย่อมมือแรงมากอะโอ้กินกัน นี่ผมก็ มาซิมเบิงพี่น้องนะครับเนี่ย เก็บตกครับผมถ้วยสุดท้าย ลองมาซิมฝีมือเจ้าของว่าเป็นยังไงวะ แซ่บทุกเอาพี่น้องเลย ผักขมิกครับ หากินยาก คนภูเก็ต บ่ในใจเขาห้องซื้อยังครับผม อยู่บ้านของห้องพักขมิกกัน ครับผมขอตัวกินน้ำกินนะครับ หิว เฮ็ดตั้งแต่บ่ายบุ่ครับผมถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกินเที่ยวตามสุดใจครับผมเมื่อนี้ก็พอสำนีนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับผม วันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมขอบคุณมากครับ
พี่ลุงพี่ลุงแกทอดแหนมให้